ในโลกนี้ไม่มีสิ่งใดที่เรายึดมั่นถือมั่นแล้วไม่มีโทษ ดังพระสูตรตอนหนึ่งที่พระพุทธองค์ได้ทรงตรัสว่า อริยสาวกนั้นย่อมรู้ชัดอย่างนี้ว่า ในโลกนี้ไม่มีสิ่งใดๆเลย ที่เมื่อเรายึดถืออยู่ เราจักเป็นผู้หาโทษมิได้ ดังนี้ อริยสาวกนั้นย่อมรู้ชัดอย่างนี้ว่า เราเมื่อยึดถือก็ยึดถือซึ่งรูปนั่นเอง ซึ่งเวทนานั่นเอง ซึ่งสัญญานั่นเอง ซึ่งสังขารนั่นเอง ซึ่งวิญญาณนั่นเอง ทรงกล่าวว่าความยึดถือของคนเราก็วนอยู่ในขันธ์ห้านั่นเอง อันได้แก่รูปก็คือรูปกาย อันได้แก่ตา หู จมูก ลิ้น กาย อันประกอบขึ้นจากธาตุทั้งสี่ คือดิน น้ำ ลม ไฟนั่นเอง ส่วนเวทนาคือความรู้สึกสุข ทุกข์ เฉยเฉย สัญญาคือความทรงจำ ความจำได้หมายรู้ สังขารคือการคิดปรุงแต่งทั้งหลาย และวิญญาณคือธาตุรู้ สิ่งที่เข้าไปรับรู้อารมณ์ทางตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจของคนเรา และเพราะความยึดมั่นถือมั่นของเรานั้นจึงทำให้เกิดทุกข์ทั้งหลาย โดยทรงกล่าวว่า เพราะความยึดถือของเรานั้นเป็นปัจจัย ก็จะพึงมีภพ เพราะมีภพเป็นปัจจัย ก็จะพึงมีชาติ เพราะมีชาติเป็นปัจจัย ชรา มรณะ โสกะ ปริเทวะ ทุกขโทมนัส อุปายาสะทั้งหลายก็จะพึงมี ความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ พึงมีด้วยอาการอย่างนี้ ดังนั้นเรื่องราวทั้งหลายหรือสิ่งใดๆในโลกที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะดีหรือร้าย ล้วนเกิดขึ้นเป็นไปตามเหตุตามปัจจัย ไม่ควรยึดมั่นถือมั่น เราต้องฝึกฝนการละวางปล่อยวางให้ได้ ไม่ว่าจะได้มาหรือสูญเสีย ไม่ว่าสิ่งนั้นเราจะสมหวังหรือผิดหวัง ความยึดมั่นถือมั่นย่อมให้โทษกับเราทุกคน ไม่ว่าผู้ชายหรือผู้หญิง ไม่ว่าเด็กหรือผู้ใหญ่ ไม่ว่าจะยากดีมีจน สูงศักดิ์หรือต่ำต้อย ไม่ว่าบุคคลนั้นจะเชื่อหรือไม่เชื่อตถาคตก็ตาม ทุกโทษภัยจากความยึดมั่นถือมั่นนั้น ย่อมเกิดขึ้นกับทุกคน การดลบันดาล อิทธิฤทธิ์ ความศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย แก้สิ่งนี้ไม่ได้ ทุกโทษภัยย่อมมีเมื่อเรายึดมั่นถือมั่น ความทุกข์โทษภัยเหล่านั้นจะไม่คลายลง ถ้าเราไม่รู้จักละวาง คำกล่าวของตถาคตจึงเป็นสัจจะ คือความจริงทั้งปัจจุบันและในอนาคต เมื่อเราคลายความยึดมั่นถือมั่นได้มาก ความทุกข์ของเราก็จะยิ่งน้อยลงตามไปด้วย เมื่อไม่ยึดมั่นถือมั่นสิ่งต่างๆแล้ว ที่สุดยังกระทำความสิ้นไปแห่งทุกข์ได้นั่นเอง